สวัสดีนะคะ สวัสดีนะพี่เอามาอัพต้นไม้นะ สวัสดีนะคะ วันนี้ฝนตกทั้งวันเลย บ้านใครฝนตกบ้างเอ่ย บ้านพี่เอาฝนตกทั้งวันเลยค่ะ ต้นนี้นะคะน้องมี Super Pink นะ Super Pink Super Pink ฟอร์มนี้นะพี่เอาขอที่120 บาทนะ Super Pink 120นะคะ120นะคะ Super Pink 120นะคะ ต้นนี้ก็เป็น Super Pink นะ Super Pink ฟอร์มนี้พี่ขอที่140 บาทนะ Super Pink ฟอร์มนี้140นะ140 บาทนะคะ Super Pink นะ Super Pink 140นะคะ Super Pink 140 บาทนะคะ Super Pink 140 บาทค่ะ ไปต้นถัดไปนะคะ เอา ต้นถัดนี้นะคะเป็นอัญมณีแดงนะอัญมณีแดงฟอร์มนี้นะพี่ขอที่90 บาทนะ90นะคะอัญมณีแดงนะคะอัญมณีแดง90 บาทนะคะ90นะ อัญมณีแดง90นะคะ90นะคะ90นะ ไปต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้เป็น9กะลัดนะคะ9กะลัด9กะลัดพี่แอลขอที่120นะคะ9กะลัด120 บาทนะคะ9กะลัด120นะคะ9กะลัด120นะคะ ไปต้นถัดไปนะพี่แอลไปเร็วนิดนึงนะจะได้ดูต้นไม้กันได้หลากหลายนะต้นนี้เป็นอัญมณีดำนะคะหรือทรัพย์เจ้าสัวนะพี่แอลขอที่120นะคะอัญมณีดำหรือทรัพย์เจ้าสัวนะคะ120 บาทนะคะ120นะ อัญมณีดำหรือทรัพย์เจ้าสัวนะคะ120นะคะ120ค่ะ ไปต้นถัดไปกันนะ ต้นนี้เป็นโพนำเงินนะโพนำเงินค่ะโพนำเงินฟอร์มนี้นะพี่อยากขอที่90 บาทนะโพนำเงิน90นะคะโพนำเงิน90 บาทนะคะ90 บาทนะคะโพนำเงิน90นะคะ90ค่ะ โพนำเงินพี่อยากขอที่90 บาทนะคะ90นะ ไปต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้เป็นอาลาดินนะอาลาดินอาลาดินฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้พี่ขอที่120นะอาลาดิน120 บาทนะคะอาลาดินนะ อาลาดิน120นะคะ120นะไปต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้เป็น ลายน้ำทองนะลายน้ำทองฟอร์มนี้พี่ขอที่90 บาทนะลายน้ำทอง90นะคะ90 บาทนะลายน้ำทองนะคะ ลายน้ำทอง90นะคะ90ค่ะ ไปต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้เป็น มณีล้อมเพชรนะมณีล้อมเพชรนะมณีล้อมเพชรนะ มณีล้อมเพชรพี่เอาขอแบ่งปันที่120 บาทนะฟอร์มกอนะคะ120นะ120นะคะมณีล้อมเพชรนะคะ120นะคะต้นถัดไปนะคะต้นนี้เป็น baby pink หรือ white pink นะ white pink นะพี่ขอที่120นะ white pink 120 บาทนะคะ white pink 120นะคะ white pink 120 บาทนะคะ120นะ white pink 120นะคะส่วนต้นนี้เป็น Super Red ฟอร์มกอนะฟอร์มใหญ่ๆแน่นๆเลยนะเป็นใบเล็กๆแบบนี้นะต้นนี้แพรขอที่140 บาทนะ Super Red ฟอร์มกอ140 บาทนะคะ140นะคะ140ค่ะไปต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้เป็นกุมารแดงเรียกทรัพย์นะกุมารแดงเรียกทรัพย์เปียขอแบ่งปันที่120 บาทนะคะกุมารแดงเรียกทรัพย์120นะคะ120นะ ต้นถัดไปนะคะต้นนี้เป็นอัญมณีขาวนะอัญมณีขาวเปียแบ่งปันที่90 บาทนะคะ อัญมณีขาว90นะคะ90นะคะ ส่วนต้นนี้เป็นพิงค์สยามพิงค์สยามเปียขอแบ่งปันที่90 บาทนะคะพิงค์สยาม90นะคะ90ค่ะ พิงค์สยาม90 บาทนะคะไปต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้เป็นมหาเศรษฐีนะมหาเศรษฐี ฟอร์มต้นเดียวนะพี่ขอแบ่งปันที่90นะมหาเศรษฐีฟอร์มต้นเดียว90 บาทนะคะ90นะ มหาเศรษฐีฟอร์มต้นเดียว90 บาทนะคะต้นถัดไปนะคะต้นนี้เป็นสยามพารากอนนะสยามพารากอนพี่ขอแบ่งปันที่90 บาทนะสยามพารากอน90นะคะ90นะ สยามพารากอน90 บาทนะคะไปต้นถัดไปนะคะต้นนี้เป็นพิงค์คอมแพคนะพิงค์คอมแพคเพียวขอแบ่งปันที่120นะคะพิงค์คอมแพค120 บาทนะคะพิงค์คอมแพค120ค่ะ พิงค์คอมแพค120นะคะ120ต้นถัดไปนะคะต้นนี้น้องมีชื่อว่า White Pink นะโทษค่ะน้องมีชื่อ Super White นะ Super White ฟอร์มนี้พี่เอ๋ขอที่150นะคะ Super White 150ค่ะ Super White 150 บาทนะคะ150นะคะสำหรับ Super White นะคะ ไปต้นถัดไปนะคะต้นนี้เป็น10 กะรัตนะ ต้นนี้เป็น10 กะรัตนะคะ10 กะรัตฟอร์มนี้นะพี่เอ๋ขอที่120นะ10 กะรัต120 บาทนะคะ10 กะรัต120ค่ะ 10 กะรัต120นะคะ120นะ10 กะรัต120นะคะ ไปต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้เป็นกำไลหยกนะ น้องออกชมพูเหมือนกำไลทองแล้วนะ ต้นนี้พี่แอ๋วขอที่120 บาทนะคะกำไลหยกนะ120นะคะ120นะกำไลหยกฟอร์มกอเลยนะ มี 3-4 ต้นใน1กระถางเลยนะคะ แล้วน้องออกลายชมพูแบบนี้นะ มีแต้มชมพูแบบนี้นะ แบบน้องกลายนะคะกำไลหยกกลายนะ จะกลายเป็นกำไลทองแล้วนะคะ มีแต้มชมพูเยอะเลยนะเพียวขอที่120นะคะ120 บาทนะคะกำไลหยก120นะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้เป็นช้างแดงฟอร์มกอนะ ช้างแดงฟอร์มนี้เพียวขอที่140นะคะ ช้างแดงฟอร์มนี้140 บาทนะคะ140ค่ะช้างแดงเพียวขอที่140นะคะ140นะ ไปต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้นะคะ น้องมีชื่อว่ารวยลาบนะ รวยลาบนะ รวยลาบ โทษค่ะ ต้นนี้น้องมีชื่อทองเต็มบ้านนะคะ ไม่ใช่รวยลาบเพียวก็ไม่แน่ใจแล้วนะคะ ต้นนี้นะคะเพียวขอแบ่งปันที่90 บาทนะคะ90ค่ะ90นะคะ90 บาทค่ะ90นะคะส่วนต้นนี้เป็นสุขสมใจปองนะคะ สุขสมใจปองฟอร์มนี้เปียวขอที่120นะคะ ใบน้องจะห่อนะ120 บาทนะ สุขสมใจปองต้นนี้สวยนะ ใบลายลักษณะนี้นะคะ120 บาทนะคะ120นะ สุขสมใจปองนะคะไปต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้เป็นพิงค์ปานามานะ พิงค์ปานามานะคะ พิงค์ปานามานะ พิงค์ปานามาฟอร์มนี้นะเดี๋ยวขอแบ่งปันที่120 บาทนะคะ พิงค์ปานามานะคะ120นะคะ120นะคะสำหรับพิงค์ปานามานะ พิงค์ปานามา120นะคะต้นถัดไปนะคะต้นนี้เป็นเลกาซี่เขียวนะ เลกาซี่เขียวฟอร์มนี้นะคะพี่อยากแบ่งปันที่90 บาทนะเลกาซี่เขียว90นะคะ90ค่ะ
จ้า เอาบุหรี่มีแบ่งขายไหมอ่ะ
ไม่มีค่ะไม่มี
ไม่มีบุหรี่ขายใช่ไหม
ใช่
เห็นไหมไม่มีบุหรี่ขาย
เลกาซี่เขียวนะคะขอแบ่งปันที่90 บาทนะคะ90นะเลกาซี่เขียวฟอร์มสวยๆนะคะแบ่งปันที่90นะต้นถัดไปนะต้นนี้เป็นกำไลทองนะกำไลทองฟอร์มนี้พี่ขอแบ่งปันที่ พิเศษกันไปเลยนะ90 บาทนะคะ90นะกำไลทอง90 บาทนะคะ สีเปิดสวยมากเลยนะคะ กำไลทองนะพี่แบ่งปันที่90 บาทนะคะ90นะคะ90 บาทค่ะ90 บาทนะคะ กำไลทองต้นนี้พี่ขอแบ่งปันที่120นะฟอร์มน้องจะโตกว่านะแล้วก็สีจะเปิดมากกว่านะฟอร์มนี้120 บาทนะคะกำไลทองนะกำไลทอง120 บาทนะคะ120นะคะ